เฮ้ยแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงตระกูลอีกตระกูลหนึ่งกันอีกแล้วครับอ่าเมื่อกี้จะเป็นเซนทอร์เนาะผมจะติดเรียกตัวของมินิทอร์ตลอดเพราะว่าส่วนตัวติดมาจากเอ่อน่าจะเป็น Dota ทูมั้ง <laughs> มันเหมือนเหมือนกันน่ะเออก็เลยติดเรียกนะก็ไม่ไม่ว่ากันแล้วกันเนาะเออทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตระกูลที่เป็นห้าดาวเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็คือตระกูลตัวของ คาแคทเทอร์ผมไม่แน่ใจนะเออน่าจะประมาณนั้นนะฮะ <coughs> ผมเรียกว่าไอตัวหุ่นยนต์นะฮะก็ไอตัวหุ่นยนต์นี้นะครับผมแต่ละตัวเก่งยังไงนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเล่นอะไรได้บ้างครับใส่ rune ยังไงมาดูกันนั่นเองนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเราใครที่สนใจเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights นะครับหรือ Summoners War นะครับที่ OverTopup รับจบรับเจ็บลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการตี RTA นะครับไม่รู้จะเป็นแบบตีแบบไหนทำไม่ถูกนะครับผมนี่เลยครับโปรโมชั่น แปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็จะมีโค้ดนะครับแนะนำ combo นะครับการรับแบบไหนแล้วก็ตีเป็นหนูทดลองให้ สิบ ปีกนั่นเองนะครับก็ วาย เอ็ม Serve Farm ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ มาเริ่มกัน ตัวละครอย่างไอหุ่นยนต์เนี่ยนะครับหลักๆเลยอ่ะมันจะมีดีที่แบบค่า lead นะครับพูดง่ายคือ lead แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่งซึ่งเก่งมาก ใน lead แต่ละ lead แต่ละตัวนะมันมีความเฉพาะพอสมควรนะครับอย่างเช่น ตัวของธาตุไฟตัวของธาตุไฟเป็นตัวสนับสนุนนะครับซึ่งคนค่า stat ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ lead น้องเนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วในให้กับ monster เนี่ย all around ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าเป็น lead ที่ดีนะครับแบบแจมแมวแวววับนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวของ skill ที่หนึ่งของน้องของน้องทุกตัวจะเหมือนกันนะครับก็คือโจมตีศัตรูครับมีโอกาสนะครับผมที่จะทำให้ตัวของศัตรู ติดฉลับเนี่ยเป็นเวลาสอง turn ตีนี้ปึ้งแล้วก็มีโอกาสฉลับได้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผม skill ที่สองของน้องนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ทำให้เกิด crit stun อ่ะเป็นเวลาหนึ่ง turn และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้เป้าหมายนะครับผมติดเอฟเฟกต์มึนงงเป็นเวลาหนึ่ง turn เช่นเดียวกันถ้าในกรณีที่ตัวของเป้าหมายเนี่ยมีเอฟเฟกต์แดงอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการการันตี stun นะครับประมาณนั้นนะฮะนี่ตีแบบนี้ ชื่อแบบนี้ครับผมอ่ะถ้าเป้าหมายติดในเรื่องของแบบเอ่อฉลับหรืออะไรอยู่หรือแบบ buff แดงอะไรอยู่บนหัวเนี่ยก็คือเป็นการการันตี stun นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่การการันตี stun เป็นอะไรที่สำคัญนะทุกคนนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็จะมีพวกค่า res ค่า resist เข้ามาแซมอยู่เช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับผมก็คือ passive skill นะครับ passive skill นะครับผมก็คือเมื่อได้รับความเสียหายถึงขั้นน้องตุยนะครับผมน้องจะเป็นการถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ทุกอย่างที่ตัวของน้องมีนะครับแล้วเพียงเหลือเพียงแค่ตัวของร่างจักรกลนะครับเป็นเวลาสอง turn ซึ่งร่างจักรกลนะครับผมจะใช้ในเรื่องของ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับในสภาวะร่างจักรกลเนี่ยจะไม่สามารถโต้กลับได้จะไม่สามารถแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเข้าไปร่วมในการโจมตีนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะและที่สำคัญคือตัวของน้องเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับระหว่างที่ตัวของแบบ skill ติดตัวทำงานด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแต่ถ้าสิ้นสุดสอง turn แล้วครับน้องจะตุยเย่ทันทีนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมว่ามันมี mechanic ในเรื่องของการตีแล้วก็ป่วนๆมากกว่านะครับตัวนี้นะฮะถ้าผมเล่นคงเล่นเป็น feeling damage อะทุกคนนะเน้น damage เน้นปั่นๆอย่างเงี้ยครับแต่ไม่น่าจะใส่ stun หรอกน่าจะเป็น extra turn นะฮะ extra turn view อย่างเงี้ยเน้นป่วนๆ damage แจ๊จ๋าอย่างเงี้ยประมาณนั้นละกันเนาะอืม ต่อไปนะครับมาพูดถึงธาตุน้ำกันบ้างนะครับผมอ่ะธาตุน้ำนะครับเวลา awake นะครับผมจะได้ในเรื่องของอัตราติ critical ให้กับพรรคพวกในทีมเนี่ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะไอ้พวกนี้นะครับ awake มาเนี่ยจะได้เป็นค่าอุ้ยถ้าถ้าตัวของธาตุไฟ awake มาได้อะไรธาตุไฟ awake มาได้คีอุ้ยอันนี้ทำของง่ายอันนี้คือว่าตรงโจทย์นะอืมเพราะธาตุไฟมันต้องแบบ feel feel damage หน่อยต่อไปครับผมก็คือธาตุธาตุน้ำ awake มาจะได้ในเรื่องของค่าความแม่นยำนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ leader ครับเป็นอัตรา critical ให้กับเพื่อนนะครับผมอ่ะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น lead all around นั่นเองนะครับอ่ะตัวของธาตุน้ำเป็นสายโจมตีนะครับค่า stat ก็ใช้ได้อยู่นะฮะอืม skill ที่สองเนี่ยจะเหมือนธาตุไฟเลยก็คือเป็นการตีหมู่นะครับแล้วก็มีโอกาส stun ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าศัตรูมีสถานะแดงบนหัวเนี่ยจะเป็นการการันตี stun นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมก็คือ skill ที่สามนะฮะ skill ที่สามแบบเป็นการตีหมู่ครับผมสามครั้งนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเกราะแตกเนี่ยสอง turn นะครับแล้วก็ damage จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์แดงที่อยู่บนหัวศัตรูแบบนี้ เกราะแตกได้ damage แรงขึ้นนะครับตัวนี้โอเคเลยนะทุกคนเพราะว่า lead ดีนะครับผมแล้วก็ awake มาก็ถือว่าดีใช้นะครับเพราะว่ามีทั้งค่าแม่นยำทั้งแบบมีทั้งเกราะแตกกับ stun เนี่ยมันต้องอาศัยแม่นยำเนาะซึ่งตัวของธาตุน้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับ rune ที่ผมใส่ผมน่าจะเป็น extra turn นะครับประมาณว่าเปิด skill สามแล้วก็ skill สองยัดต่ออะไรประมาณนี้แบบตุยไปข้างนึงอะไรประมาณนั้นนะครับอืมก็น่าสนใจต่อไปครับผมสำหรับตัวของธาตุลมกันบ้างครับธาตุลมเนี่ย awake มานะครับจะได้ความเร็ว สิบห้า หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ lead นะครับเป็นการเพิ่ม เอ ที เค ครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น lead all around นะฮะ stat ของน้องคือสวยมากนะครับเน้นย้ำว่าสวยมากเลย speed สูง เอ ที เค สูงเลือดโอเคนะครับธาตุลมนะครับผมจะไม่เหมือนกับธาตุน้ำไฟเนาะธาตุลมอ่ะจะเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งครับโดยการโจมตีเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าเนี่ยทั้งหมดออกจากศัตรูนะครับครั้งที่สองเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นการเกราะแตกสอง turn นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่ม cooldown skill หนึ่ง turn ด้วยก็คือถอน buff ได้เกราะแตกได้เพิ่ม skill ได้นั่นเองครับเพิ่ม cooldown ได้ประมาณนี้อย่างนี้ตึงตึงอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเอามาป่วนๆเน้นเปิดก่อนทำจังหวะได้นั่นเองนะครับแต่ว่า ผมมองนะผมว่าไอการเพิ่ม cooldown หนึ่ง turn อ่ะมันมันตัดจังหวะได้ก็จริงอ่ะแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้แบบถึงขั้น โอ พี มากอ่ะผมว่าถ้าจะ โอ พี จริงๆหรือแบบเล่นได้เลยแบบดีๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็นการ reset cooldown ทั้งหมดนะฮะแบบประมาณว่า เอ่อถอนปั๊บเกราะแตกปั๊บรี cooldown แม่ง maximum ไปเลยอย่างเงี้ยเฟี้ยวอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปครับผม skill ที่สามครับน้องจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมแล้วก็ลดระยะเวลาเอฟเฟกต์เสริมพลังสอง turn จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นการบล็อกไม่ให้ทำให้แบบ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ไม่สามารถถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์ลดพลังได้เป็นเวลาสอง turn ก็คือแบบมักเหมือนเป็นลูกโซ่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมตีนะครับแบบนี้ตึ้งนะครับผมอ่าเป็นลูกโซ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ซึ่งอันนี้มันแบบออกป่วนๆหน่อย ผมว่าตัวนี้น่าจะใส่เป็น feel stun ว่ะ stun เร็วๆป่วนๆเงี้ยประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวของเอ่อธาตุลมนะฮะ ต่อไปครับธาตุแสงครับ ธาตุแสงนะครับผมก็คือเวลา awake มาเนี่ยน้องจะได้ในค่าความต้านทาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ leader เป็น เอช พี นะครับให้กับ monster ในทีมเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับน้องเป็นสาย เอช พี เนาะอ่ะมาดู skill กันนะครับ skill นะครับผมของน้องนะครับผม skill ที่เอ่อสองสองเนี่ยจะเหมือนกับตัวของธาตุลมเลยก็คือตีนะครับผมถอน buff ได้นะครับผมแล้วก็เกราะแตกได้รวมถึงรี skill ได้นั่นเองนะครับก็อยากให้รี max cooldown อ่ะผมว่ามันน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับทีนี้ไคลแม็กของน้องคือ passive skill ครับเพื่อนๆ passive skill ก็คือเมื่อตัวของน้องเนี่ยถูกโจมตีนะครับเมื่อตนถูกศัตรูโจมตีจะเป็นการลดเกจนะครับตามสัดส่วน เอช พี ที่ลดนะครับก็ยิ่งเลือดน้องลดเยอะฝั่งศัตรูเนี่ยก็โดนลดเกจเยอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทะลุวิวหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมอ่าเมื่อได้รับ turn นะครับผมจะเป็นการ heal ครับผม เอช พี เนี่ยเอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนทุกตัวแล้วเอ้ยอันนี้ดีนะทุกคนเก่งมากนะคือศัตรูตีเราศัตรูลดเกจแล้วก็ถ้าตัวของเราเข้า turn เรา heal ให้เพื่อนได้นั่นเองครับอู้อันนี้เก่งนะครับก็เป็น feeling แบบป่วนๆซับๆนะผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับการใส่ Extra Turn Counter นะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าการเคาน์เตอร์จาก skill ที่หนึ่งของมันอ่ะมันเป็นการฉลับด้วยนะครับทำให้แบบเวลาที่เราโดนกระทืบเนี่ยมันจะไม่ได้โดน damage หนักมากหรือว่าจะใส่เป็นเคาน์เตอร์เออหรืออาจจะใส่เป็น Extra Turn Nemesis หรือเป็น Extra Turn View อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเป็นตัวซับๆได้อยู่นะครับซับๆป่วนๆนะฮะ ต่อไปครับธาตุมืดครับธาตุมืดเขาบอกว่าเก่งนะอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ะ ธาตุมืดนะครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็นเหมือนธาตุไฟเลยคือตีหมู่อ่าตีหมู่มีโอกาส stun ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าศัตรูมี buff แดงบนหัวการันตี stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนั้นละกันเนาะต่อไปครับ passive เมื่อตนถูกโจมตีนะครับผมลดความเสียหายที่ได้รับลงจากศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมติคุณตีร้อยหนึ่งคุณเหลือห้าสิบอ่ะเออโคตรโคตรเฟี้ยวนะครับแต่จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมต่อเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอันที่มีอยู่ก็คือประมาณว่าแบบเหมือน ยิ่งมี buff แดงเออมันจะมันจะแพ้พวก buff แดงนี่หว่าถ้าแบบ buff แดงแบบ ตี buff แดงเนี่ยปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ damage ของที่เราได้รับเนี่ยแรงขึ้นนะครับและเมื่อ เอช พี เอ่อฮะแล้วเมื่อโจมตีศัตรูใน turn ของตนเองหากตนมี เอช พี ต่ำกว่าครึ่งจะใช้ skill ใส่ศัตรูอีกทีหนึ่งอ๋อถ้าเลือดเอ่อเหลือครึ่งหนึ่งปั๊บหรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเวลาที่มันตีเนี่ยมันก็จะตีแบบเบิ้ลเอาง่ายๆประมาณว่าตี skill สองก็จะเป็น skill สองเบิ้ลให้ความรู้สึกเหมือนแส้ไฟอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้ตัวของน้อง awake มาได้อะไร awake มาได้ค่าความแม่นยำอืมถ้า awake มาได้ crit rate ผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะน่าจะเล่นเป็น damage ได้แล้วก็ leader เป็นต้านทานนั่นเองครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเก่งก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เนี่ยแหละถึงจะเป็นการตีสวนแต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันได้รับในเรื่องของสถานะแรงอะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าแอบเล่นยากนิดๆนะสำหรับตัวของธาตุมืดนะครับตัวของเอ่อไอหุ่นกระป๋องเนี่ยส่วนมากผมมองนะ ถ้าถ้าเป็นธาตุที่ผมว่าเก่งจะเป็นธาตุไฟว่ะธาตุไฟผมว่ามันมันไม่สามารถที่จะเอาลงใน turn เดียวได้แล้วแบบมันจะมีสร้างความปั่นป่วนมากอะถ้าเราใส่เป็น extra turn เนาะไฟเดี๋ยวผมว่าใช้ได้แสงก็โอเคกับมืดโอเคส่วนน้ำน้ำก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยบทบาทมันมีตัวแทนเยอะนะครับก็รู้สึกว่ามันอาจจะแบบ drop ๆลงไปส่วนลมเนี่ยผมว่ามันเล่นแอบยากนิดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการลดระยะเอ่อตัวของสถานะฟ้าใช่ไหม ลดตัวของอ่า buff ใช่ไหมสอง turn ซึ่งผมมองว่าถ้าลดสอง turn แล้วแบบมันไม่มีอะไร mechanic เงี้ยผมว่ามันมันยังดูเล่นยากอยู่เนี่ยถ้าลมผมให้เล่นยากนะจริงๆคือมันเก่งแหละแต่ว่า ไม่รู้สิถ้าถ้าแบบมีการลด cooldown หรือมีการแบบลดเกรดไปด้วยผมว่ามันน่าจะดูเล่นได้มากกว่านี้อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีการปรับในอนาคตไหมครับสำหรับตัวของแบบไอห่วงกระป๋องนี้นะฮะ <laughs> คาแคทเทอร์เออประมาณนั้นนั่นเองนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะจ๊ะไปแล้วจุ๊บๆเจ๊เจ๊